สวัสดีนะครับผมชูก้า ถ้าเราพูดถึงรถ Benz เราทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีใช่ไหม และยังเป็นรถในฝันของใครหลายคนด้วย แต่เพื่อนๆรู้ไหม คนที่สร้าง Benz เขาก็คือคนเดียวกันกับคนที่สร้างรถยนต์คันแรกของโลก เขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งรถยนต์ และเขาก็ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ชื่อของเขาก็คือคาร์ล ฟรีดริช เบนซ์แต่ก็มีอีกคนนะ เป็นคนสำคัญด้วย เขาเป็นผู้หญิงนะ และยังเป็นหญิงคนแรกที่ได้ขับรถยนต์ ส่วนตัวเรานะ เราคิดว่าถ้าหากไม่มีผู้หญิงคนนี้ ในปัจจุบันที่เราอยู่ก็อาจจะไม่มีค่ายของรถ Benz ก็ได้ เราก็จะมาพูดถึงประวัติของทั้งคู่นะ เราลืมบอกไปเพื่อนๆ ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าเบอร์ธาเบนซ์นะครับ ซึ่งเธอเป็นภรรยาของคาร์ล ฟรีดริช เบนซ์ เราจะพูดถึงประวัติของคาร์ล เบนซ์ก่อนนะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน ปีคศ 1844 เขาเกิดในเมืองชนบทนะครับ ที่ใกล้กับเมืองคาร์ลรูเออร์ ชื่อแรกในตอนที่เขาเกิด เขามีชื่อจริงว่าคาร์ล ฟรีดริช มิชาเอล ไวลัน ส่วนพ่อของเขามีชื่อว่าโยฮันเกอร์เบนซ์นะครับ และแม่ของเขามีชื่อว่าโยเซฟีเนอร์ไวลัน ในตอนที่คาร์เบนซ์อายุ 2 ขวบ พ่อของคาร์เบนซ์ก็ได้เสียชีวิตลง สาเหตุก็คือโรคปอดบวม โยเซฟีเนอร์ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อของเขา เปลี่ยนชื่อเป็นคาร์ล ฟรีดริช เบนซ์นะครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพ่อของเขา ในช่วงเวลานั้นที่บ้านของเขาก็ถือว่าจนเลยนะครับ แต่คาร์เบนซ์ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าแม่ของเขาก็ได้หาตังมาเพื่อส่งให้เขาเรียน ช่วงเวลานั้นคาร์เบนซ์เข้าเรียนที่โรงเรียนท้องถิ่นในเมืองคาร์ลรูเออร์นะครับ คาร์เบนซ์เขาถือว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากเลยนะ ซึ่งในช่วงนั้นเขาอายุ 9 ขวบนะ ที่อยู่ในปี 1853 และวิชาที่เขาเรียนในช่วงนั้นก็เป็นวิชาด้านวิทยาศาสตร์นะ เขาจะโฟกัสกับวิชานี้มาก จนในเวลาต่อมาคาร์เบนซ์ได้เข้าเรียนที่โพลีเทคนิคนะของคาร์ลรูเออร์นะครับ ที่มาจากคำแนะนำของเฟอร์ดินานด์เพื่อนๆรู้ไหม เราเกือบไม่ได้เห็นรถ Benz แล้วนะ แต่เราอาจจะได้ไปเจอกุญแจที่ดีที่สุดในโลกแทน เพราะว่าเดิมทีแล้วคาร์เบนซ์เขาสนใจในเรื่องการเรียนของช่างทำกุญแจนะ แต่ในที่สุดเขาก็ต้องเปลี่ยนความฝันของตัวเอง คาร์เบนซ์ก็ได้เดินตามรอยพ่อของเขานะ คาร์เบนซ์ได้ก้าวเข้าสู่วิศวกรรมหัวจักรนะครับ เมื่อวันที่ 30 กันยายน ถ้าเป็นปีพศก็จะเป็นพศ 403 ในช่วงเวลานั้นเขาอายุ 15 ปี เขาได้ผ่านการสอบเข้าสาขาวิศวกรรมเครื่องยนต์ในโรงเรียนโพลีเทคนิคคาร์ลรูเออร์ และคาร์เบนซ์ได้จบการศึกษาเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปีพศ 2407 ในตอนนั้นเขาอายุ 19 ปีนะครับ ต่อจากนั้นคาร์เบนซ์ได้ฝึกงานในหลายบริษัทมากเลยนะ ที่ใช้เวลาในการฝึกงานทั้งหมด 7 ปีนะครับ แต่คาร์เบนซ์เขาก็ไม่ชอบสักบริษัทเลยนะ และคาร์เบนซ์ก็ไปฝึกต่อในบริษัทเครื่องกลที่อยู่ในคาร์ลรูเออร์ทั้งหมดเป็นเวลา 2 ปี หลังจากนั้นนะครับเขาก็ย้ายไปที่มันไฮเพื่อทำงานเป็นช่างเขียนแบบและนักออกแบบในโรงงานเครื่องช่างนะ ซึ่งอยู่ในปี 1868 นะครับ คาร์เบนซ์ก็ยังเคยทำงานให้กับบริษัทสร้างสะพานด้วย และเขาก็ไปที่เวียนนานะครับ เพื่อทำงานในบริษัทก่อสร้างเหล็ก เราลืมบอกไปเพื่อนๆ ตอนที่คาร์เบนซ์ทำงานให้กับบริษัทสร้างสะพาน เขาทำอยู่ที่ฟอร์ทไฮนะครับ ซึ่งเป็นที่เดียวกันที่เขาได้พบกับเบอร์ธาเบนซ์นะ ชื่อจริงของเบอร์ธาตอนที่ยังไม่แต่งงานกับคาร์เบนซ์เธอมีชื่อว่าเซซิเลียเบอร์ธาลิงเกอร์นะครับ ประวัติของเบอร์ธานะครับ เบอร์ธาเกิดวันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2392 ซึ่งเธอเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมากเลยนะ ที่อยู่ในเมืองฟอร์ตไฮ เบอร์ธาเป็นลูกคนที่ 3 นะครับ จากทั้งหมด 9 คน และพ่อของเธอมีชื่อว่าคาฟิดิตลิงเกอร์นะ ชื่อคล้ายกับสามีของเธอเลย พ่อของเบอร์ธามีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง และช่างประดับไม้นะ เขาเป็นช่างระดับมือโปรเลยนะเพื่อนๆ ส่วนแม่ของเธอมีชื่อว่าออกุสฟิดิตซึ่งเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากเลยนะ และยังลงทุนเยอะมากในการศึกษาของลูกเธอ พ่อของเบอร์ธาร่ำรวยจากการลงทุนในอสังหานะครับ ส่วนเบอร์ธาเข้าเรียนในโรงเรียนประจำในฟอร์ตไฮนะครับ เป็นเวลา 10 ปีเลยนะ เบอร์ธาเป็นผู้หญิงที่มีความสนใจในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีมากเลยนะ แต่เธอก็ไม่สามารถเรียนได้นะครับ เป็นเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเขาห้ามให้ผู้หญิงเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะ และในวันที่ 27 มิถุนายน พศ 2412 เธอได้พบกับชายจรจัดจนในที่สุดได้ตกหลุมรักกัน ในช่วงเวลานั้นชายคนนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรด้วยนะ ซึ่งมีอายุมากกว่าเธอ 5 ปี เขามีชื่อว่าคาเบนที่เราพูดว่าชายจรจัดนะ เป็นเพราะว่าตอนนั้นคาเบนหมดตัวเลยนะครับ ที่ต่างจากเบอร์ธามากเลยนะ แต่ในหัวของคาเบนเต็มไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งเบอร์ธาเองก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตกหลุมรักชายคนนี้ ในช่วงเวลานั้นเขายังไม่แต่งงานกันนะ และในปี 2014 คาเบนเขาอายุ 27 ปี เขาได้เข้าร่วมกับชายที่ชื่อลิกเตอร์ ในการเปิดตัวโรงงานหล่อเหล็กนะครับ ในปีแรกของการเปิดโรงงาน โรงงานของเขาก็เกิดปัญหา เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายของคาเบนมากเลยนะ เครื่องมือในโรงงานก็ถูกยึด และคนที่เข้ามาแก้ปัญหานี้ก็คือเบอร์ธานะครับ เธอได้เข้าซื้อหุ้นของลิกเตอร์ โดยใช้สินสอดของเธอนะ เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลยเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2415 ทั้งคู่ได้แต่งงานกันนะครับ และก็มีลูกทั้งหมด 5 คน หลังจากนั้นนะครับ เบอร์ธาก็สูญเสียจากการเป็นนักลงทุน ซึ่งเป็นกฎหมายของเยอรมันนะครับ เราก็ไม่รู้นะ กฎหมายเขาเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคาเบนจะโชคร้ายในการเริ่มทำธุรกิจ แต่คาเบนก็เป็นผู้นำในการพัฒนาเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยนะเพื่อนๆ และก็ยังเป็นโรงงานแรกที่ทำด้วย ต่อมาเขาก็ให้เบอร์ธาเป็นเจ้าของนะ และเพื่อไม่ให้โรงงานเขาเสียเปรียบในด้านธุรกิจในปีพศ 2421 นะครับ คาเบนเริ่มจดสิทธิบัตรใหม่ ในช่วงเวลานั้น คาเบนสนใจในการสร้างเครื่องยนต์ 2 จังหวะนะครับ และยังต้องเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพดีมากเลยนะ ซึ่งเกิดในช่วงนั้นนะครับ ลืมบอกไป เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะนะ และก็สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2422 และได้รับสิทธิบัตรเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พศ 2423 และได้กลายเป็นมาตรฐานในการผลิตสำหรับเครื่องยนต์ 2 จังหวะของคาร์ Benz นะ คาร์ Benz ก็ยังจดสิทธิบัตรที่อยู่ในระบบอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการจุดระเบิดที่ใช้ประกายไฟพร้อมกับแบตเตอรี่ และก็มีหัวเทียนคาร์บูเรเตอร์คลัตช์รวมทั้งการเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็มีหม้อน้ำด้วยนะ และการเดินทางด้วยรถยนต์คันแรกของโลก รถยนต์ที่ว่ามีชื่อว่า Benz Patent นะครับ ที่เป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ทางไกล และก็เป็นครั้งแรกของโลก คนที่ขับก็คือเบอร์ธา Benz นะ เธอไปกับลูกชายอีก 2 คนนะ คนแรกมีชื่อว่ายูเกน และคนที่ 2ริชาร์ด ด้วยระยะทางประมาณ 106 กิโลเมตร ถือว่าไกลมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากเลยนะ สถานที่ที่เบอร์ธาจะไปก็จะเป็นฟอร์ดไฮเพื่อขับไปเยี่ยมแม่ของเธอนะครับ ในตอนที่ขับอยู่ก็ต้องมองหาร้านขายยาด้วยนะ เพราะว่าร้านขายยาจะมีน้ำมันด้วย เบอร์ธาเธอยังซ่อมแซมกลไกต่างๆ ได้ด้วยนะ หนึ่งในนั้นก็คือผ้าเบรก หลังจากที่ขับรถลงเนินเป็นเวลานาน เธอได้สั่งให้ช่างทำรองเท้า ตอกหนังเข้ากับบล็อกเบรกนะครับ และเบอร์ธาก็เดินทางไปถึงฟอร์ดไฮในช่วงค่ำนะครับ ต่อมาเบอร์ธาก็ได้โทรไปบอกถึงความสำเร็จกับคาร์ Benz นะครับ ต่อมานะครับก็มีการเฉลิมฉลองในทุกๆ 2 ปีของเยอรมันนะครับ ที่จะเป็นการชุมนุมรถโบราณ และเส้นทางที่เบอร์ธาขับรับการอนุมัติให้เป็นเส้นทาง ซึ่งเป็นมรดกทางอุตสาหกรรมของมนุษย์นะครับ ลืมบอกไปเพื่อนๆ การเดินทางต้นทางก็จะเป็นไฮเบิร์กนะครับ ที่ขับไปยังฟอร์ตไฮและในช่วงเวลาต่อมารถยนต์ของ Benz ไปเปิดตัวในกรุงปารีสเมื่อปี 1889 และก็ผลิตเพิ่มอีก 25 คัน ระหว่างปี พศ 2429 จนถึง พศ 2436 ส่วนตัวเราแล้ว เราว่าถ้าไม่มีเบอร์ธาก็อาจจะไม่มี Benz จนถึงทุกวันนี้เลยนะเพื่อนๆ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าหากข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มเติมได้เลยนะ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ